สี่โพดำมารวมกับสามดอกจิกค่ะวันนี้
ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของปีนี้ของ ChangeShowbiz นะคะ ก็ได้จับเอาสี่โพธิ์ดำมารวมตัวกับสามดอกจิก ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นงานที่พิเศษมากๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นการรวมตัวของนักร้อง ซึ่งมีความครบเครื่องในเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็ด้วยฝีปากที่ไม่ปกติธรรมดา แล้วก็ด้วยอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันไม่ปกติอะค่ะ
ใช่ใช่
มารวมตัวกันก็สนุกแน่ค่ะ
จริง ความพิเศษเป็นยังไงบ้างคะพี่ชอตแสงสีเสียงเซอร์ไพรส์ต่าง
คือคือถ้าพูดถึงฉากเวทีแสงสีเสียงความเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ นานานั้นก็ในความเป็นพี่ฉอดกับ ChangeShowbiz ก็น่าจะเป็นเรื่องการันตีได้นะคะ ว่าที่ผ่านมานั้นเราก็เราก็จัดเต็มกันมาตลอดทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ความพิเศษที่มีมากขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าคงเป็นเรื่องของการรวมตัวกันของแบบนักร้องคุณภาพเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีความจะเรียกว่าอะไรคะทั้งรักกัน แล้วก็ทั้งเกลียดกันทั้งต่อสู้ฟาดฟัน แล้วก็ทั้งสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ เราบอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแห่งชาติเลยทีเดียวในการที่เราจะได้เห็นว่าเราควรจะสามัคคีกันเนาะ
ครับ
ครับ
วันนี้นะคะควรจะรักกันให้มากๆ
ใช่ครับ
ก็คือบนเวทีไม่มีการกัดจิกกันแน่เลยเพราะถ้าเกิดแบบ
มี กล้าเลยค่ะเมื่อกี้ตอนเวทีตอนแถลงข่าว
เมื่อกี้ก็คงจะเห็นอยู่แล้วเนาะคงจะเห็นอยู่แล้วค่ะ
มี
แสดงว่าเพลงก็ไม่ต้องเลือกเยอะก็ร้องคนละเพลงเปิดก็
เพราะไม่ค่อยได้ร้องอะค่ะ
พูดพูดแล้วนะ พี่สอนพูดแล้วนะ
จริงๆพี่ชอตกังวลใครมากที่สุดเจ็ดคนนี้
คือไม่กังวลในแต่ละคนแต่กังวลตอนมันมารวมตัวกันนี่แหละค่ะ
เหมือนจับปูใส่กระด้งไหมคะ
เป็นเรื่องหนักหนาอยู่ค่ะ ก็จริงๆแล้วด้วยความที่เขาแต่ละคนนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นแบบสุดยอดของยุคนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคิวก็จะแน่นมากด้วยความเป็นตัวท็อปเนี่ยค่ะมันทำให้เราหาคิวยากมาก
ตัวท็อป
เมื่อกี้ตอนจะร้องเพลงเมื่อกี้ที่เห็นที่ดูสิขนาดแบบฟาดฟันกันขนาดนั้นน่ะเมื่อกี้ตอนเดินออกมายังถามเลยว่า <laughs> ซ้อมกันยัง แต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่แน่นอน
ถามถามทีละฝั่งค่ะสีโพธิ์ดำค่ะ
ได้ค่ะทีละคนนะทีละคน
ครับ
ทีละฝั่งดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะทีละฝั่งเชิญฝั่ง
ก็ดีใจมากครับ ก็เป็นเกียรติมากๆกับพวกเราสี่โพธิ์ดำนะครับ จริงๆแล้วบอกว่าขอบคุณพี่ชอตคุณเชนที่เคยจัดคอนเสิร์ตพวกเราสี่โพธิ์ดำแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมา แล้วก็ครั้งนี้เพิ่มสามดอกจิกเข้ามาด้วยก็รู้สึกแบบเออดีใจครับ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะครับ
จริงๆฝั่งเรามีกังวลกับอ๋อดูการปั้มปั้มปากว่ะดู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 
เขาเบะมาก่อนนะเมื่อกี้เนี้ย
จริงๆเราเป็นรุ่นพี่เรากังวลรุ่นน้องตรงไหนบ้างกังวลตรงไหน
กังวลเรื่องทีมเวิร์คครับ
เออ
คือเพราะว่าพวกเราสี่โพธิ์ดำเนี่ยมีคอนเสิร์ตมาแล้วเยอะมากๆใช่ไหมตั้ม
โอ้ยกล้าจะพูดเนาะมากมากเลยพวกมึงสามัคคีมาก
ปากเป็นไรอะครับโบท็อกเป็นพิษเหรอ
อะไรนะ
ปากของน้องเป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนี่
คือเรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยพี่ออฟนะฮะพี่เบนพี่ซันนี่เนี่ยคือเขาเดี่ยวเขาแบบเก่งอยู่แล้วมาตรฐานคุณภาพเขาอยู่แล้ว
อุ้ยแรง
แต่ว่าพอมารวมกันสามคนเนี่ยมันต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์ค
ใช่
นะครับเหมือนพวกเราเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันดี
เฮ้ยเรามั่นใจหน่อย
ดี
ไม่เราอาจจะแบบห่างหายจากคอนเสิร์ตไปนาน แต่ว่าพอมีโอกาสได้ทำแล้วพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
ใช่พี่ๆก็คือเรียกได้ว่าจริงๆพี่ๆอ่ะเป็นเหมือนเป็นไอดอลแล้วก็เป็นคนที่เราอ่ะติดตามมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
ปูชนียะ
ไม่แก้มแก้มอยากย้ายทีมก็บอก
เออ
ไม่มีรู้ใจ
อย่าไปนะ
ไม่
ถ้าไปฝั่งนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
เราอยู่ด้วยกันจริงๆมันมันมันเป็นแค่ชื่อนะสี่โพดำปะทะสามดอกจิกแต่พวกเราอ่ะพอบนคอนเสิร์ตอ่ะความสนุกทุกคนได้รับอิ่มๆจากเจ็ดคนแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
ตั้มเอ่ยเลย
มีอะไรจะ
ตั้มเอ่ยนะครับ
เขาพูดอย่างนั้นพี่แก้มพูดอย่างนั้น
โอ้ยให้เขาพยุงร่างให้ถึงคอนเสิร์ตดีกว่าเพราะว่า ด้วยด้วยอายุอานาม ด้วยอายุอานามด้วยอะไรเขาอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เขาดูแล
เขางานเขางานเยอะหรือเปล่า
แรงมากเลยแต่กบดูดจิบไป
ครับ
อยากให้ดูแลสุขภาพกันมาก
ๆไปสู้ไป
อุ้ยอุ้ย
ก็ฝากให้พี่ๆเขาดูแลสุขภาพนะครับเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตเพราะว่าในเรื่องของการขึ้นคอนเสิร์ตมันต้องมี part ทั้งร้อง part ทั้งเต้นในเรื่อง
แนะนำไหม
ใช่ในเรื่องของเส้นเสียงอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูแลไม่ใช่จะดู
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่ห่วงตั้มนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวลดความอ้วนเยอะ
ทำไม
หน้ามืดบนคอนเสิร์ต
โอ้ยไม่มีครับนี่ไม่ได้ลดเลยนะครับเนี่ย
นี่พูดจริงไหม
นี่พักผ่อนนี่เพียงพอแล้วดื่มน้ำผลไม้เยอะครับ
น้ำผลไม้
หน้ามืดแล้วจับเพื่อนเลยจับเพื่อนเลยเดี๋ยว
ครับ
นี่ยังไงฝั่งเรา
ก็ฝั่งเราก็คือเต็มที่ค่ะรับรองว่าเราทำโชว์แบบสุดคือปกติแล้วเวลาเราไปแบบงานอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำโชว์สุดกันอยู่แล้วแต่เนี่ยพอมันเป็นคอนเสิร์ตแล้วมันคือสามดอกจิกแล้วมันคือการเดบิวต์ของเราคือเชื่อได้เลยว่าเราคือแบบทีมเวิร์คเราคือศิลปิน
คุณเชื่อตัวเองก่อนหรือยังเชื่อตัวเองก่อนนะ
ไม่ขอขอที่พูดแทรกนิดนึง
เอาเลยมาเลย
คือด้วยความที่เราสามคนอ่ะโอเคเราเป็นศิลปินเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวกันมาแล้วพอมารวมตัวกันปุ๊บแบบความสดใหม่มันมีอยู่แล้วเว้ยอะไรที่มันแบบว่าเคยรวมตัวกันแล้วแล้วก็เป็นแบบ move สคริปต์ที่มันเขียนกันมาแบบว่าโอ๊ย
ก็อยู่ไหนก็ไม่ได้สักที่สามแยกก็อยู่ไม่ได้เบคออฟไอก็อยู่ไม่ได้อยู่อะไรก็ไม่ได้ก็จะมาเดบิวต์ใหม่อีกแล้วอยู่ไหนไม่ได้สักอัน
แล้วมาเด
บิวต์ใหม่ไปเรื่อยๆสิวะ
แล้วเดบิวต์ใหม่เป็นการเดบิวต์ที่เริ่มต้นอายุช้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์อ่ะ
ก็เถียงไม่ได้ก็เถียงไม่ได้บางอย่างก็จะเถียงแต่บางอย่างก็เถียงไม่ได้
พี่เบนเชิญหน่อยไหมคะอาวุโสสุดอาวุโสสุดบนเวทีนี้
เล่นเหรอฮะเป็นเป็นสบายมากเลย จริงๆแล้วล่าสุดตอนแรกเราก็เก่งๆนิดนึงแต่ว่างานที่เราเราไปโปรโมทกับน้องตั้มมาเออเราก็รู้แล้วว่าไม่ได้
ไม่ก็ดันส่ง
ก่อนจะมาก่อนจะอะไรจำเนื้อให้แม่นก่อน
เราเราก็คิดว่าส่งตัวแทนไปไปไปช่วยโปรโมท
สู้เขา
อ่อยไว้จัดเต็มในคอนเสิร์ตครับเอาไงดีวะเนี้ยไม่เตรียมมาเลย
อายเขาอ่ะ
อันนี้ดีสุดแล้ว เจอกันในคอนเสิร์ตฮะ
ได้
ฝากไหมคะ
ฝากโชว์หน่อยครับฝากโชว์หน่อยครับ
วันเวลาสถานที่
ฝากโชว์หน่อยครับ
วันเวลาสถานที่มูลนิธิพูดอะไรพูดอะไรอย่างเงี้ย
มูลนิธิเลยเหรอ
เดี๋ยวมูลมูลนิธิเดี๋ยวให้ออฟพูด
ก็
ดี
ในในฐานะคนทำครับต้องบอกว่า แค่เห็นพวกเขาเจ็ดคนรวมตัวกัน พวกเราก็ก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วครับ ก็หวังว่าโชว์ครั้งนี้นะครับสี่โพดำปะทะสามดอกจิกก็ก็คงจะสร้างรอยยิ้มนะครับ สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็บทเพลงเพราะๆก็คงร้องเต็มที่แหละ เพราะว่าก็คงเป็นโอกาสท้ายๆของ น้องๆที่จะได้แบบ
มาอยู่ด้วยกันอ่า
เพราะว่าถ้าเดบิวต์แล้วไม่เกิด
ก็ดับก็มีอยู่สองอย่าง
ทำไงอ่ะใช่ไหมครับ ก็ก็มาร่วมให้กำลังใจนะครับเดบิวต์สามดอกจิกนะครับสี่โพดำด้วยนะครับหนึ่งถึงสอง
หนึ่งกับสองเมษา
เมษายนนี้นะครับพารากอนฮอลล์ครับผมซื้อบัตรได้เลยเดี๋ยวนี้ครับผม
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตคราวนี้เรามอบให้กับมูลนิธิ
สายธารสุขใจนะ
สายธารสุขใจเพื่อช่วย
ช่วยเหลือเอ่อ
ผู้ชราครับ
ผู้ชราผู้ชราที่ยากไร้แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงครับ
ผู้ชรา
นี่ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณ
คุณไปตาลอย
ตาลอย
ตาลอยมากคุณไป
แล้วส่งที่สอนได้มากคือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง